มาเที่ยววังมัจฉานะครับ ทางไปนมัสการ คุณเจ้าใหญ่ มาเที่ยววังมัจฉานะครับพี่น้อง มีระวังล้มเด้อมี ตามติดเด็กๆครับวันนี้พามาเที่ยววังมัจฉาก่อนเปิดเทอมพี่น้อง เห็นบ่เห็นหุ่นปั้นยังอะโฟกัส โฟกัสหุ่นอิหยังนั่นหุ่นอิหยังอะเบิ่ง
ป้าไป
อืม
บ่ต้องเอาไป
เอาไปซื้อไปซื้อติล่ะไปซื้อนำเพิ่นติล่ะ ให้เบิ่งปลาใหญ่เบิ่งปลาใหญ่ นี่ปลาตัวบักใหญ่มีหมอลำซิ่งด้วยนี่ หมอลำซิ่ง ซื้อยัง เออก็ไปซื้อสิ ไปซื้อที่ล่ะไป ซื้อมาถุงหนึ่ง ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ วังมัจฉา บรรยากาศดีครับพี่น้อง โอ้ ลำน้ำทวนพี่น้อง บรรยากาศ มันพาลูกพาเต้ามาเที่ยวก่อน เปิดเทอมพี่น้อง เออวังมัจฉาครับพี่น้อง พี่ปลาสวายมีตัวใหญ่บึมบัมบึมบัมพี่น้อง บ่มีแหล้ว บ่มี บ่มี อืม พี่ นกมันก็มากินคือกันพี่น้อง พู้นปลาสวายตัวบักใหญ่พี่น้อง นกบ่ย้านคนเลยนก บรรยากาศลำน้ำทวนพี่น้อง อืม บรรยากาศดีครับ เย็นสบายพี่น้อง ปวด ปลาเมียตัวใหญ่ปลาสวายครับ โอ้กำลังลอยขึ้นมาพี่น้องเห็นบ่ บรรยากาศดีครับ วังมัจฉายโสธรนะครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยวได้เลยครับพี่น้อง พูด ตัวบักใหญ่เลย ปลาสวายปลาสวาย บรรยากาศดีครับ ริมน้ำทวนครับพี่น้อง โอ้ง่อยถึงหัวก็มีเอาขี่ใส่หัวกูซะเนาะ มาแล้วครับมาแล้ว แก่งโอละเวงมาแล้ว มาทางนี้มาทางนี้ โฟกัสมาทางนี้เร็ว นี่มาให้ทางนี้โฟกัส เร็วเร็วพี่มี่มาทางนี้นี่ เอาเร็วเดินมาเดินมาเร็วๆมาทางนี้เร็วๆ อ่านี่นี่มาให้ตรงนี้นี่ นี่เดี๋ยวปลานี่อยู่ตรงนี้ ให้ทีละอันทีละอัน แทงลงไปเออทีละอัน พูด
เฮ้ยยังไม่มาอุ้ยมาแล้ว
มา เออค่อยหายไปค่อยหายไป มี เอามาพี่มาให้นะ นี่โฟกัสให้อาหารปลานะครับทำบุญวันเกิดน้องโฟกัส
เฮ้ยพ่อดูสิมันแย่งกัน
เออเออเออ
ของหนูเลย
เออ
อุ้ยมันแย่งกันอีกแล้วพ่อ
เออเออ
แย่งกัน
เอาไปทีละชิ้น เออ
อุ้ยปลาตัวใหญ่มาก อุ้ยยังไม่ ปุ้งไปแล้ว ไปแล้วลงไปตัวอยู่ตัวแล้ว
เอาโฟกัสหนูไหนมันกำลังมาแล้ว พูด
คนมันสวยอ่ะ
เออ
มาเร็วมาก มาของพี่แล้วมาของพี่แล้ว เอาโยนเลยโยนเลย
โฟกัสหันหน้ามา มิมี่หันหน้ามา
ให้ตรงนี้นะก็ได้
มีไหมล่ะ
มี
นี่มาให้ตรงนี้ตรงเดียวกันนี่
เดี๋ยวผมเห็นมันนะให้มันกินอย่างนี้